คณะรัฐมนตรีสัญจรวุ่น ม็อบโปรแตส ปิดทางเข้าจวกปุ๋ยกระสอบแรกของท่านมากับคราบน้ำตาของประชาชน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการ คณะรัฐมนตรีสัญจร มีกลุ่มประชาชนในหลายอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่โปรแตสซึ่งที่เออโนนไทย อำเภอโนนสูง และอำเภอเมืองกำลังทำสำรวจแร่อยู่และขอสัมปทานบัตรเหมืองแร่ ซึ่งเหตุผลที่ต้องมาวันนี้เพราะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้นโยบายไว้สำหรับการขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาลที่ต้องการผลักดันเมืองแร่โปรแตสซึ่งอำเภอด่านขุนทดก็เป็นหนึ่งในการที่ขอให้มีเร่งรัดการทำทั้งนี้ตอนที่อนุมัติได้อ้างว่าเพื่อชดเชยการนำเข้า แปดแสน ตัน แต่ปรากฏว่ากลับให้มีการอนุมัติให้มีการดำเนินการแล้วกว่า สามล้านตัน ดังนั้นจึงต้องการที่จะยื่นหนังสือถึงนายเศรษฐา และหากวันนี้ไม่ออกมารับจดหมายทางกลุ่มจะเผาจดหมายที่วางไว้หน้าทางเข้ารัฐมนตรีและนายเศรษฐาจึงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปรับเส้นทางให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคนอื่นเข้าประตูอื่น ช่วงหนึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มผู้ชุมนุมปราศัยอย่างดุเดือด เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ชี้หน้าจึงย้อนกลับว่าพวกคุณกินภาษีประชาชนไม่ได้เดือดร้อนเหมือนพวกตน ฉะนั้นอย่ามาชี้หน้า ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มชาวบ้านที่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมายืนรอให้กำลังใจด้วย จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้จัดตำรวจควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อยมาดูแลความเรียบร้อยจนทำให้เกิดวิวาทะระหว่างผู้ชุมนุมว่าจะมาหาพระแสงอะไรพวกที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือพ่อแม่พี่น้องของพวกคุณจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสลายตัว จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีน.นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เดินทางมารับหนังสือจากกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านเหมือนโปแตส